สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องที่อาจจะดูธรรมดาในสายตาหลายๆคนนะคะ แต่มันกลับปรากฏอยู่รอบๆตัวเราทุกวัน แล้วก็ ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของโลกเรานะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คือ เส้นขนานนั่นเองค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลามองรถไฟจากที่ไกลๆเนี่ย มันดูเหมือนจะมาบรรจบกันเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีวันตัดกันค่ะ แม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเอียงเข้าหากันแล้วกัน นะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจาก รางรถไฟนะคะ ก็จะมีเส้นถนนเหมือนกันค่ะ เวลาเรานั่งรถเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเส้นถนนมันจะบรรจบกันที่ไกลๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นนั้นอ่ะมันไม่เคยตัดกันเลยนะคะ สิ่งนั้นแหละค่ะที่เรียกว่าเส้นขนานค่ะ และนอกจากรางรถไฟนะคะ เราก็จะ มองรอบตัวดีๆเนี่ยก็จะเห็นเส้นขนานเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เส้นบรรทัดในสมุด รั้วบ้าน พื้นไม้ กระเบื้อง หรือแม้กระทั่งนะคะ ผนังของอาคารนั่นเองค่ะ และเส้นขนานจริงๆเนี่ยมันคืออะไร มีเงื่อนไขยังไง ใช้ทำอะไรได้บ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในทางคณิตศาสตร์นะคะ เส้นขนานคือเส้นสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะกล่าวง่ายๆก็คือ ต่อให้เราลากยาวแค่ไหนนะคะ ก็จะไม่เจอกันค่ะ ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นนะคะ ก็คืออย่างเช่น เรามองผนังจากมุมห้องนะคะ มองขึ้นไปถ้ามันขนานกันเนี่ย มันก็จะไม่มีวันตัดกันนั่นเองค่ะ ต่อให้จะลากยาวไปแค่ไหนนะคะ และอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือคำว่า อยู่บนระนาบเดียวกันค่ะ ถามว่ามันสำคัญยังไงนะคะ ก็คือลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเส้นหนึ่งอยู่บนพื้น และอีกเส้นหนึ่งอยู่บนผนัง ต่อให้มันจะไม่ตัดกันนะคะ มันก็จะไม่ตรงตามนิยามนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราทราบถึงบทนิยามแล้ว เราจะมาดูนะคะว่าเราจะเขียนสัญลักษณ์ยังไง หรือว่าจะพูดยังไงนะคะ โดยรูปนี้นะคะ คือเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD และเราจะกล่าวได้ว่าเมื่อเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หรือเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง AB แล้วนะคะ เราจะเขียนสัญลักษณ์ เส้นขนานก็คือสัญลักษณ์นี้นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่ไม่ขนานก็คือสัญลักษณ์นี้นั่นเองค่ะ โดยในนี้เราจะเขียนด้วยเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ แล้วก็เส้นตรง CD เนี่ยขนานกับเส้นตรง AB สามารถพูดกลับไปกลับมาได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพิจารณารูปกันดีกว่าค่ะ โดยเราจะดูนะคะว่ารูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 นะคะ จะเป็นเส้นขนานและไม่เป็นเส้นขนานค่ะ รูปที่ 2 นะคะ รูปที่ 1 นะคะ ไม่ขนานกัน เพราะว่าเมื่อเราต่อเส้น AB และเส้น CD มานะคะ มันก็จะพบว่ามันจะตัดกันในณเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเราเอาไม้บรรทัดนะคะ มาวัดดูตรงนี้กับตรงนี้นะคะ จะพบว่ามันมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วน รูปที่ 2 นะคะ จะพบว่ามันขนานกัน แล้วมันขนานได้ยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ดูนะคะ เส้นตรง MN และเส้นตรง PQ ขนานโดย เมื่อเรานำไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ มาวัดดูใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่า มีระยะห่าง 5 เซนติเมตรตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดแรก หรือว่าตรงจุดที่ 2 ก็ยาว 5 เซนติเมตรเท่ากันนั่นเองค่ะ โดยเราจะกล่าวได้ว่าถ้าเส้นตรง 2 เส้นขนานกัน และระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นเท่ากันเสมอ และในทางกลับกันนะคะ ถ้าเส้นตรง 2 เส้นนั้นมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงเท่ากันเสมอแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดว่าระยะห่างเท่ากันหรือไม่นะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะดูได้ก็คือ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่ามุมภายในมันอยู่ตรงไหน มันต้องรวมกันได้ขนาดเท่าไหร่ หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย เราลองมาดูรูปนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ นั่นคือรูปเส้นตรง MN นั่นเองค่ะ เส้นตรง MN เนี่ยเป็นมุมตรงนะคะ แล้วก็มีขนาด 180 องศานั่นเองค่ะ โดยเพื่อนๆอาจจะคิดได้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะรวมได้ 180 องศาหรือเปล่า ถ้างั้นเราไปดูกันเลยค่ะ โดยจากรูปนี้นะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่ามุมที่อยู่ภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย ก็คือมุมที่ 2 กับมุมที่ 4 และมุมที่ 1 กับมุมที่ 3 นั่นเองค่ะ โดยมุมที่ 1 กับมุมที่ 3 จะบวกกันได้ 180 องศา และมุมที่ 2 กับมุมที่ 4 จะบวกกันได้ 180 องศาค่ะ ถ้า 1 กับ 3 บวกกันได้ 180 องศา แสดงว่าขนานแล้วแน่นอนค่ะ หรือว่า 2 กับ 4 บวกได้ 180 องศา ก็แสดงว่าขนานกันแล้วแน่นอนค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาไม้บรรทัด หรือว่าลากเส้นยาวๆ เพื่อดูว่ามันขนานกันหรือไม่นะคะ ดูแค่มุมก็สามารถรับรู้ได้แล้วค่ะว่ามันขนานกันจริงหรือไม่นะคะ อีกอย่างนะคะ ลองคิดภาพตามง่ายๆนะคะ ก็คือเราวางไม้บรรทัดคู่ไว้ 2 คู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยตัดเฉียงนะคะ จากนั้นวัดมุมที่อยู่บนฝั่งเดียวกัน 2 มุมนะคะ ถ้ามันรวมได้ 180 องศา นั่นคือเส้นขนานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูสมบัติของเส้นขนานกันเลยค่ะ ก็คือ ถ้าเส้นตรง 2 เส้นขนานกันและมีเส้นตัด แล้วขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศานะคะ และในทางกลับกันค่ะ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศา แล้วเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนั่นเองค่ะ กฎข้อนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งพิสูจน์สูตรแล้วก็การออกแบบโครงสร้างจริงเลยนะคะ โอเคค่ะ จากที่เราเข้าใจเนื้อหากันแล้วเนี่ย เราลองมาทำโจทย์กันดูนะคะ โจทย์ก็คือ จากรูปเส้นตรงต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใดค่ะ คำตอบก็คือไม่ขนานกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันได้ 180 องศาใช่ไหมคะ แต่นี่มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดคือ 117 องศาและ 64 องศา ซึ่งมันจะบวกกันได้ 181 องศานั่นเองค่ะ ซึ่งมากกว่า 180 องศา ดังนั้นทำให้ รูปนี้นะคะ ไม่ขนานกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จากรูปเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จงหาค่า x ค่ะ ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันแล้วเนี่ย มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันได้ 180 องศาใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีหาค่า x ของเราก็คือนำ x บวก 142 องศาได้ 180 องศาค่ะ ดังนั้น x จะเท่ากับ 38 องศานั่นเองค่ะ เรามาทบทวนท้ายบทเรียนกันดีกว่านะคะ 1 ค่ะ บทนิยามของเส้นขนานคืออะไรคะ บทนิยามของเส้นขนานนะคะ คือเส้นตรง2เส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้ง2เส้นนั้นไม่ตัดกันนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ เส้นขนานเนี่ยมีระยะห่างเป็นอย่างไรคะ ก็คือถ้าเส้นขนาน2ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกัน และระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอ และในทางกลับกันนะคะ ถ้าเส้นตรง2เส้นนั้นมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงเท่ากันเสมอแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากทั้งหมดที่เราได้กล่าวไปเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเส้นขนานคือเส้นคู่ที่ไม่ตัดกันค่ะ จะอยู่บนระนาบเดียวกัน มีระยะห่างเท่ากันตลอดแนว การตรวจสอบว่า เส้นใดขนานกันเนี่ยนะคะ ทำได้โดย 1 นะคะ เราก็จะนำไม้บรรทัดเนี่ยวัดเลยนะคะว่าระยะห่างเนี่ยมันเท่ากันตลอดแนวจริงๆไหม แล้วก็หรือไม่ก็ลากเส้นต่อนะคะ แต่วิธีนั้นเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานเกินไปนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราเรียนกันไปก็คือ ทำได้โดยดูจากมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ถ้าเกิดมันรวมกันได้ 180 องศาเนี่ย แสดงว่าเส้นนั้นอะ เส้น2เส้นนั้นนะคะ ขนานกัน แล้วก็เส้นขนานเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่อยู่ในตำรานะคะ แต่มัน ถูกนำมาใช้จริงใน ระบบสถาปัตยกรรม วิศวกรรม การออกแบบ การวางผังถนนเป็นต้นนะคะ การที่เราเข้าใจเรื่องเส้นขนานเนี่ย จึงเป็น ก้าวสำคัญที่ทำให้เราต่อยอดความคิด แล้วก็การเรียนรู้ในระดับสูงกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนี่ย ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะคะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก่อนจะจบกันไปจริงๆนะคะ อยากฝากทุกคนไว้นิดนึงนะคะว่า เรื่องเส้นขนานเนี่ย แม้มันจะดูเป็นแค่พื้นฐานในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางรถไฟที่เรายกตัวอย่างไปข้างต้นนะคะ ถนนคู่ขนาน ทางม้าลาย ไปจนถึงงานออกแบบบ้านต่างๆ อย่างเช่นอาคารหรือสะพานทุกอย่างนะคะ ล้วนต้องอาศัยความแม่นยำของเส้นขนานทั้งนั้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลักการของเส้นขนานก็ยังเชื่อมโยงไปถึงการวัดมุม การพิสูจน์รูปเรขาคณิต หรือแม้กระทั่งการออกแบบภายในของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องนี้แน่นตอนนี้นะคะ มันก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยต่อยอดในวิชาอื่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่า เส้นขนานไม่ใช่เส้นที่ตัดกัน แต่มันคือรากฐานของความแม่นยำและความสมดุลของโลกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ